สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำตามคำสัญญานะคะ มาชวนเพื่อนๆถักน้องเมฆน้อยกับสายรุ้งนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ความน่ารักตะมุตะมิของน้องก็จะประมาณนี้เลยนะคะ น่ารักไหมเอ่ย ส่วนวิธีการถักจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามในคลิปนะคะ ก่อนที่จะไปดูวิธีการถักนะคะ ดาฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ดาด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาดามาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆมาพบกับช่อง Da Handmade อีกแล้วนะคะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยที่เราห่างหายกันไปนาน เนื่องจากติดภารกิจงานค่อนข้างจะเยอะ วันนี้จะมาทำตามคำ สัญญาที่สัญญากับเพื่อนๆไว้นะคะ ก็คือเราจะมาถัก น้อง เมฆน้อยกับสายรุ้งนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมคือเพื่อนๆจะต้องเตรียมไหมค่อนข้างเยอะนะ หรือเพื่อนๆจะใช้ไหมสลับสีตามที่เพื่อนๆมีก็ได้นะคะ โดยหลักๆดาจะใช้สีม่วงนะคะ สีน้ำเงิน แล้วก็สีฟ้า สีเขียวนะคะ สี แดง สีส้ม แล้วก็สีขาว สีเหลืองนะคะ อ่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์เข็มนะคะ สำหรับ อันนี้สำหรับปักนะคะ แล้วก็สำหรับเย็บนะคะ ขอเคลียร์แป๊บหนึ่ง แล้วก็มีกรรไกรนะคะสำหรับตัดชิ้นงาน แล้วก็หมัก เข็มนะคะ ดาจะใช้เข็มเบอร์ สามทับศูนย์นะคะ ในการถัก เริ่มแรกเลยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เราจะมาเริ่มถัก
กันเลยดาจะไปไวหน่อยนะคะ pattern เพื่อนๆสามารถดูได้ในคลิปหมีคุมะที่ดาเคยสอนไว้นะคะ เริ่มแรกก็คือขึ้น magic ring ก่อนนะคะ แล้วก็คล้องไหมควักถัก แปด เอ็กซ์ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงนะคะ ให้ชิดกันแบบนี้เลย หาเศษไหมแป๊บนึง ตัวขั้นขั้นแถวดาจะใช้ตัวเศษไหมนะคะ มาขั้นนะ แถวที่สอง V นะคะ ปลายไหมเพื่อนๆก็สอดเข้าไปด้านในถักทับแบบนี้ไปได้เลยนะคะ เศษนิดหน่อยเราก็ตัดแต่งอย่างนี้นะ ขึ้นแถวที่สามนะคะ เป็น X V นะคะ แถวที่สี่ X สองครั้งแล้วก็ V นะคะ แถวที่ห้า X ค่ะ เราจะถักสีแดงทั้งหมดแค่ห้าแถวนะคะ ทำรอหอไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัด ต่อไปเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นสีส้มนะคะ สีก็จะจี๊ดจ๊าดหน่อยนึงนะ แล้วก็ถักต่อไปได้เลย ส่วนปลายไหมที่เหลือเราก็ถักทับไปเลยนะคะ สีส้มเราจะถักทั้งหมดสามแถวนะคะ เดี๋ยวจำนวนแถวดาจะขึ้นในแต่ละสีไว้ให้นะคะ
เมื่อถักสีส้มครบสามแถวแล้วเราก็รอหอแบบนี้นะคะ ตัดปลายไหมเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ ถัก X ตามปกติได้เลยค่ะ สีเหลืองเราจะถักแค่สองแถวเท่านั้นนะคะ ในส่วนนี้เราจะทำเป็นฝาของตัวเคสนะคะ เสร็จชิ้นงานก็รอหอสองครั้งนะคะ แล้วก็ตัดปลายไหมไว้เหลือไว้สำหรับเก็บด้วยนะคะ จะได้แบบนี้ โอเคค่ะ เรามาถักตัวนะคะ ตัวเริ่มจากสีม่วงก่อนนะคะ สีม่วงเราก็ทำเหมือนกันค่ะ แพทเทิร์นเดียวกัน คือขึ้น magic ring นะคะ แล้วก็ถัก X แปด สีม่วงทำทั้งหมดแปดแถวนะคะ
Arthur Unit, Marshall Summit, Liddy Titty, hella tipsy, feeling dizzy.
เมื่อถักสีม่วงครบแปดแถวแล้วนะคะ เราก็ตัดปลายไหมเลยนะคะ ต่อไปเราจะถักสีน้ำเงิน สีฟ้า แล้วก็สีเขียวนะคะ อย่างละสามแถวนะคะ
Help her out, grab a towel. But they cheered to the governor while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now. We got this rest assured. When I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Some are lying on the bed, lucid dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know there's something really special made me think about you, about you, about you, you. You, you, you. I've been Nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.
ต่อไปเรามาถักตัวเมฆกันนะคะ ใช้ไหมสีขาวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เข็มโครเชต์เบอร์สามทับศูนย์นะคะ ทำเป็นเมจิกริงนะคะ แล้วก็ ขึ้นโซ่นะคะ โซ่เจ็ดค่ะ จากนั้นนะคะขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ ถัก X นะคะ วนรอบโซ่เลยนะคะ เมื่อถึงหลักสุดท้ายนะคะ ทำ X เพิ่มอีกสองครั้งนะคะ แล้วก็วนกลับ แบบนี้นะคะ ตรงหลักสุดท้ายเราเพิ่มอีกหนึ่งหลักนะคะ เป็นอีกสองครั้ง แล้วก็ขึ้นแถวที่สอง ขึ้นแถวที่สองนี่ก็คือ ไม่ต้องคล้องรอหอนะคะ ถัก X ต่อไปได้เลยค่ะ ตรงมุมเราจะเพิ่มอีกสองหลักนะคะ เป็นแบบนี้
And it might take a minute, but we'll get it. The type of love that you
จบแถวที่สอง รอหอนะคะ จากนั้นนะคะ ทำ double crochet หรือว่าพอหนึ่งพอหรือบางคนก็เรียก F นะคะ ไปเว้น เว้นโซ่หนึ่งหลักไปถักตรงไปแถวที่หลักที่สองตรงนี้นะคะ ทำทั้งหมดห้าครั้งนะคะในหลักเดิมนะ จากนั้นเราก็เว้นนะคะ เว้นโซ่หนึ่งเราคล้องรอหอตรงหลักที่สอง รวบแบบนี้นะคะ เว้นโซ่หนึ่งทำให้ทำ double crochet นะคะ ตรงหลักที่สองแบบนี้ห้าครั้งเหมือนกันค่ะ ทำไปจนรอบชิ้นงานเลยนะคะ แล้วก็คล้องรอหอจบชิ้นงานนะคะ แล้วก็ เอฟ หนึ่ง นี่เราก็จะได้ก้อนเมฆแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เก็บซ่อนปลายไหม
Well, I've been thinking about you, and I think I have to listen because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun.
หลังจากเก็บปลายไหมเรียบร้อยนะคะ เราจะมาเย็บหน้าตาน้องกันโดยใช้เข็มนี้นะคะ แล้วก็คล้องไหมสีดำนะคะ
Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.
ตัวชิ้นงานนะคะ เราก็จะมาเก็บซ่อนปลายไหมกันนะ
To your type, I guess our hearts kinda lie.
เก็บซ่อนเข้าไปข้างในแบบนี้เลยนะคะ
Right? It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way too
ตัดปลายไหมส่วนที่เหลือให้เรียบร้อยนะคะ เก็บชิ้นงานให้เรียบร้อยนะ
Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right.
เก็บส่วนข้างล่างกันค่ะ
You came to me, who are you? It's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one
จากนั้นเราจะเย็บติดนะคะ
together. It don't matter if
ระวางไปแบบนี้
oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Don't worry about tomorrow for now. You're everything in my day. I love the way you like a song, you know my heart. 'Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. I will love you every day. As long as you're in my arms, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day.
เย็บเสร็จแล้วเราก็ซ่อนปลายไหมไว้ข้างในนะคะ
Boy.
ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ทีนี้มาเพิ่มความน่ารักกันนิดนึงนะคะ ใช้สีแล้วก็พู่กันแต้มนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนจะใช้บัตรออนก็ได้นะคะ ใช้แค่นิดเดียวนะคะ ค่อยๆแต้มลงไปนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ทำกันได้บ้างไหมเอ่ย ก็หวังว่าน้องเมฆน้อยกับสายรุ้งจะสามารถเพิ่มความน่ารักให้กับยาดมสุดโปรดของเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก่อนจะจบคลิปดามีนของเพื่อนของน้องเมฆน้อยกับสายรุ้งมาโชว์เผื่อจะเป็นแนวทางหรือเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆนำไปลองถัก หรือดัดแปลงใช้กันดูนะคะ ยังไง ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าดาจะมาสอนเพื่อนๆถักอะไรนั้น รอติดตามกันต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ